อัดคลิปอยู่บ้านยังไงให้ได้ฉากหลังทุกๆวันนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวตามโค้ช PIMEE นะคะ ไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ รับรองเลยค่ะว่าพี่ๆจะได้ฉากใหม่ทุกวันอย่างแน่นอน
เปิดแอป CapCut ค่ะ กดปุ่มบวก หลังจากนั้นเลือกวิดีโอต้องการนะคะ กดเพิ่ม เราจะได้คลิปแบบนี้ใช่ไหมคะ แตะไปที่คลิปหนึ่งทีให้ขึ้นขอบสีขาวๆแบบนี้ แล้วให้เลื่อนหาคำว่า cut out กดที่ cut out ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ลบพื้นหลังค่ะ เราก็จะลบพื้นหลังเราก็จะได้แบบนี้กดติ๊กถูกแบบนี้นะคะ เป็นคลิปของเรา หลังจากนั้นให้เราหาคำว่า canvas นะคะอ่ะนี่อันนี้ canvas แล้วกดที่คำว่าพื้นหลัง หลังจากนั้นค่ะให้กดที่รูปบวกที่เป็นเหมือนรูปตรงนี้นะคะ บวก กดไปเลยค่ะ กดเข้ามาเราจะเจอรูปภาพนะคะ แบบนี้นะ เราก็กดติ๊กถูกไปได้เลย นี่ค่ะ เราก็จะได้รูปภาพแบบนี้สวยๆ เก๋ๆแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดเซฟกดบันทึกไว้ดูย้อนหลังนะคะ